I got money on my.
สวัสดีครับ องอาจ จรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะครับ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ ให้มาทำการรีวิวรถรุ่นใหม่ของมิตซูบิชิ ซึ่งถือว่าเป็นการปลุกกระแส แรลลี่อาร์ต ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนมิตซูบิชินะครับ หรือเป็นผู้ที่ มีความสนใจกับแวดวงรถยนต์นะครับ คงจะทราบว่า Ralliart ก็คือหน่วยงานหนึ่งของมิตซูบิชิ ที่ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการส่งรถเข้าร่วมแข่งขัน แล้วก็ Modify ออกแบบปรับแต่งรถที่จะเข้าใช้การแข่งขันทั้งหมดนะครับ นับแต่คศ 1970 80 90 นะครับ รถแข่ง มิตซูบิชิในนามของ Ralliart สามารถคว้าชัยชนะ แล้วก็เป็นเจ้าของตำนาน ผู้ชนะการแข่งขันมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นรายการปารีสดาก้านะครับ มิตซูบิชิปาเจโร่นี่จะเป็นตำนานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันนะฮะว่ารุ่นไหนที่ได้เป็นตำนานนะครับ หลายคนก็คงจะไม่ลืมนะครับ Mitsubishi Evolution นะครับในแวดวงของแรลลี่โลกนะครับ จากความเป็นตำนานดังกล่าวนะครับ เพื่อปลุกกระแสตลาดให้ความสนใจใน Ralliart นะกลับมาเหมือนเดิม ครับ ทางมิตซูบิชิ ก็ขอนำเสนอ รถรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นรุ่นพิเศษ ได้รับการปรับแต่งแล้วก็ออกแบบ พร้อมใช้ชิ้นส่วนบางอย่างนะฮะ จาก Ralliart นะครับ เราใช้ชื่อรุ่นว่ารุ่น Ralliart นะครับ มาดูครับว่าจาก รถปกตินะครับ ทาง Ralliart นี่ได้ปรับแต่งอะไรไปบ้างครับ เราจะเริ่มจากในส่วนของหน้ากระจังนะครับ ปาเจโร่สปอร์ต Ralliart นี้จะใช้หน้ากระจังสีดำนะฮะสีดำมัน ที่พักหนึ่งเราเคยเรียกกันว่าเป็นสีดำ Piano Black นะครับ นอกจากนั้นก็ขนาบไปด้วยไฟหน้าที่มีสีดำ นะฮะตกแต่งเข้าไปอยู่ภายในกรอบไฟด้วยนะครับ ในส่วนของ ชายล่าง นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นชุดแต่งพิเศษ นะครับ จะเป็น ออปชั่น ที่ จะต้องซื้อต่างหาก <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นออปชั่นนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่สำหรับตัวรถนะครับ จุดต่อไป เนี่ยก็เรื่องของวงล้อนะครับ รุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กสีดำ ลายเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นแม็กสีดำ ส่วนที่ 4 และ 5 นะครับ ก็คือหลังคาดำครับ นะฮะ หลังคาจะพ่นเป็นสีดำ roof rail นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้วยนะครับ นะฮะนี่ส่วนที่ 4 นี่ส่วนที่ 5 นอกจากนั้นนะครับ ยังจะมีเสาอากาศ นะฮะแบบ shark fin สีดำนะฮะที่ปลายหลังคา ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือสปอยเลอร์ นะครับ สีดำ นะก็คือสปอยเลอร์สีดำ นะครับ นี่คือมาพร้อมตัวรถรุ่นใหม่ นะฮะรุ่น Ralliart นะครับ แต่ว่ายังมีเป็น item เพิ่มพิเศษนะฮะ นอกจาก 7 ส่วน ที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ยังมี item ที่ถือว่าเป็นชุดตกแต่งจาก Ralliart นะครับ เริ่มจากตัว ชุดตกแต่งกันชนหน้านะครับ นะฮะชุดตกแต่งกันชนหน้า จะมีตรา Ralliart แปะ ชิ้นที่ 2 ก็คือ คิ้ว ขอบล้อนะครับ ชุดตกแต่งบังโคลน ทางมิตซูบิชิเรียกว่าชุดตกแต่งบังโคลนซุ้มล้อนะครับ ก็คือคิ้วขอบล้อนั่นแหละนะครับสีดำนะครับ อันนี้เป็นชุด Ralliart นะครับ จุดที่ 3 mud flap นะครับ หรือแผ่นกันโคลน นะฮะอันนี้ก็เป็น Ralliart นะครับ จุดที่ 4 นะครับ ก็เป็นพรมปูพื้นนะครับ พรมปูพื้น Ralliart นะครับ สีดำแดง นะครับ และจุดที่โดดเด่นที่สุดนะครับ มองเห็นพับก็รู้ว่าเป็น Ralliart ก็คือสติกเกอร์ Ralliart นะครับ พร้อมโลโก้ชื่อ Ralliart ชุดตกแต่งกันชนท้ายก็เป็น Ralliart ด้วยนะครับ และภายในห้องโดยสารนะครับเค้าโครงยังเหมือนเดิมนะฮะ พิเศษตรง ชุดพรม Ralliart สำหรับรุ่นต่อไปที่ได้รับการตกแต่งในพิกัดของ Ralliart นะครับ ก็คือรุ่น Mega Cab รายละเอียดชิ้นส่วนในการปรับแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายเป็นจุดๆไปนะครับ การปรับแต่งจะคล้ายๆปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ก็คือกระจังหน้าสีดำ นะครับ นี่คือชิ้นส่วนพิเศษนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ ชุดแต่งกันชนล่างนะครับ นะฮะอันนั้นก็เป็นชุด Ralliart มีตรา Ralliart ประดับอยู่ จุดต่อไปก็คือล้ออลลอยสีดำ แล้วก็ตามด้วยหลังคาสีดำแล้วเป็นกระจกมองข้างสีดำนะฮะ ฝังไฟเลี้ยว LED มือเปิดประตู นะครับ ก็เป็นสีดำด้วย ในส่วนของแผ่นกันโคลนนะฮะ Ralliart สีแดงนะครับ ก็มีเหมือนปาเจโร่สปอร์ต จะมีอักษร Ralliart อยู่ที่บังโคลนล้อหลังนะครับ ทางด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายรมดำนี่ นะฮะมีใช้อยู่แล้วนะครับ ชิ้นส่วนที่แต่งเข้าไปใหม่ก็คือมือจับสีดำนะครับ กันชนท้ายทรงใหม่สีดำ แล้วก็ เหมือนปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ก็คือ จะโดดเด่นด้วยสติกเกอร์ Ralliart นะครับ ที่มีโลโก้หรือตัวอักษร Ralliart ขนาดใหญ่อยู่ที่ ด้านข้างกระบะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์พิเศษ ที่เข้าไปมีเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือ หน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน นอกจากนั้นก็มีพรมปูพื้น Ralliart เช่นเดียวกับ Pajero Sport รุ่นที่ 3 ที่ได้รับการปรับแต่ง ในพิกัดของ Ralliart นะครับ ก็คือรุ่น Double Cab ก็จะได้กระจังหน้าสีดำเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นก็มีชุดตกแต่งใต้กันชนของ Ralliart มีโลโก้แปะไว้นะครับ แล้วก็เป็นล้ออลลอยสีดำ ต่อด้วยหลังคาสีดำ กระจกมองข้างสีดำนะฮะฝังไฟเลี้ยว LED เช่นเดียวกัน รวมทั้งมือจับนะครับกริปไทสีดำ และโดดเด่นนะฮะบ่งบอกในความเป็น Ralliart ด้วยสติกเกอร์ลายเฉพาะมีโลโก้ Ralliart อยู่ส่วนปลาย นอกจากนั้นก็มี mud flap นะครับหรือแผ่นกันโคลน Ralliart นะฮะเหมือน ทั้งสองคันก่อนหน้า สำหรับทางด้านหลังสุดนะครับ ก็จะมีมือเปิดนะฮะกระบะ สีดำ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Double Cab นะครับ ชุดเครื่องเสียงยังคงเดิมนะครับ แล้วก็มี พิเศษขึ้นมาด้วยพรมปูพื้น Ralliart จากที่บรรยายมานะครับ ถือว่าเป็นก้าวแรกของ Ralliart ยุคใหม่ ที่ Mitsubishi จะนำเสนอนะครับ ในลำดับต่อไป คงจะมีเรื่องของเทคโนโลยีทั้งของเครื่องยนต์ช่วงล่างตามมานะฮะซึ่งจะเป็นปีหน้าปีนู้นนะฮะก็ค่อยว่ากัน สำหรับแฟน Mitsubishi Pajero และ Triton ก็ ติดตามในลำดับต่อๆไปก็แล้วกัน